ผมสุดหล่อสจโต้งปราจีนครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สองอาทิตย์สามอาทิตย์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ชอจารวนครับ
ก็อยู่ที่เดิมเลยที่ศรีสะเกษเนาะ
ใช่
ไฟต์นี้มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้าง
ก็มีเอ็กซ่าครับมียอดดวงใจครับเพื่อนในค่าย
ก็คือเพื่อพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในค่ายช่วยกัน
ใช่
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบเก้า
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบเจ็ดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เขา
เราวันนี้เรามาเจอกับธีระพล ยังไม่เคยต่อยกันเลยไอ้นี่คือไฟต์แรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยพี่เขามายัง
ยังครับ ก็ดูครับ
เขามวยสไตล์
ก็มีครบเครื่องครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูตามเกมครับ
เราต่อยตามสไตล์เราก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้ไขอีกทีเนาะล่าสุดเราต่อยไปที่
ใช่ ต่อยที่อุทัยครับ
ที่อุทัยวันนั้นต่อยกับ
แพ้ยิมครับ
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้แพ้ยิมครับ
แพ้แพ้คะแนนมาวันนั้นเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ครับ
ร้อยสิบสี่แต่วันนี้มาร้อยสิบแปดเลยอะ
ใช่ครับ
ใหญ่เกินไปไหม
ก็ปล่อยปล่อยขึ้นมาครับ
คือเราโตขึ้นด้วยแล้วก็เลยปล่อยๆขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
และเช้านี้สอบหนักยังเมื่อกี้
สอบแล้วครับ
มาเป็นไงเกินหรือขาด
เกินอยู่นิดหน่อยครับ
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณปอนด์กว่า
ปอนด์กว่าปอนด์ประมาณเท่าไหร่ปอนด์
ปอนด์จุดสาม
ปอนด์จุดสามก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้ายืดเส้นยืดสายเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ก็ เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่
ใช่ครับ
พร้อมชัยนะกับค่ายเนาะไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ครับ ก็สี่กิโลห้ากิโล
เราต่อยมวยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่แล้วประมาณ
เจ็ดสิบกว่าครั้งครับ
เราคนจังหวัด
อุบลครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากแฟนมวย เอฟ ซี เป็นกำลังใจนะครับวันนี้เต็มที่ครับ
เต็มที่เลยพร้อมมาแจ้งเกิดด้วยแล้ววันนี้คู่เอกช่องเจ็ดด้วยนะเอาวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผมธีระพลบำรุงศิษย์หรือหมวดดับลำปางครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนเป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
หมวดดับลำปางบำรุงศิษย์ครับ
ก็อยู่ อยู่ที่วิไลพละลำปางเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมมาอีกนะตอนนี้
ก็มีพี่เพชรลำพูนพี่เพชรสมหมายแล้วก็น้องๆในค่ายครับ
พวกพวกในค่ายที่อยู่ช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบสองปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอสุดหล่อ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ไอ้นี่คือครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรกครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ปะ
สไตล์บู๊มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามเกมที่วางไว้อยู่ค่ายครับ
อืมแล้วค่อยเดี๋ยวไปแก้ไขอีกทีคือบนเวทีเนาะ
ใช่ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไปที่
ที่กองทัพอากาศครับ
วันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับโผลครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ใช่ครับ ร้อยสิบเก้าครับ
ร้อยสิบเก้าวันนี้มาต่อยร้อยสิบแปด
ใช่ครับ
เมื่อกี้สอบหนักยัง
ยังครับ
คิดว่าวันนี้มาเกินหรือมาขาด
มาเกินครับ
เกินประมาณเท่าไหร่คิดว่า
ประมาณ หกขีดครับ
ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายเท่าหน่อยนึง
ครับ ครับ
และร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็เก้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เลย
ครับ
วันนี้พร้อมชนะกับค่ายเนาะ
พร้อมครับ
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
ประมาณสามสี่โลครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่ประมาณ
ประมาณ ห้าสิบหกสิบไฟต์ครับ
เราคนจังหวัด
นครราชสีมาครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ธีระพลหมวดดับลำปางหรือบำรุงศิษย์ด้วยครับวันนี้สู้เต็มที่แน่นอนครับ
อืมวันนี้มาเป็นคู่เอกช่องเจ็ดเลย
ใช่ครับ
ช่องเจ็ดนี่เรามาต่อยกี่ไฟต์ละ
ไฟต์เดียวครับ
ไฟต์อันนี้ไฟต์ที่อะไร
ไฟต์ที่สองครับ
ไฟต์ที่สองแล้วเอ้ยไม่มีปัญหาเรื่องเนาะสบายสบายอ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ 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 ครับขอบคุณครับ
ครับ